สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่าน กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยครับกับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ด หลังชั่งน้ำหนักรายการศึก มวยไทยเกียรติเพชร SKS ครับวันเสาร์ที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี สามสิบหก นะครับบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปณเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ สี่คู่ในรายการครับเดี๋ยวผมจะมาให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักนะครับก่อนที่เราจะไปให้ทัศนวิจารณ์ไปอัปเดตคู่มวยทั้งสี่คู่ในรายการให้แฟนมวยได้ทราบเบื้องต้นกันก่อน คู่แรกเป็นเจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สครับพบกับเจ้าเด่นพรเพชรเอกปัตตานีครับเวทพิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์คู่ที่สองเป็นป่าพิภพเอราวัณพบกับพรนำโชคสอภูมิพัฒน์เวทพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์คู่ที่สามครับรองคู่เอกครับแพตตี้สอบงอมรพบกับตะวันฉาย วี เค เขาใหญ่ หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ครับส่วนคู่ที่สี่คู่เอกประจำรายการประตักเอกเทพภาคินพบกับยอดขุนศึกศิษย์แก้วประพลครับหนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ ฝากกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube เขาด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้นำคลิปต่อไปกันด้วยฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดเขาด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ ไปกันที่คู่แรกประจำรายการนะครับศึกมวยไทยเกียรติเพชร SKS ครับวันเสาร์ที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี สามสิบหก นะครับเวลาบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปณเวทีมวยสยามอ้อมน้อย คู่แรกเนี่ยเป็นเจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สครับ เจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สหรือว่าชนะชัยสอสำราญชัยครับมวยปทุมธานีนะครับซ้อมแสงทองค้าแก๊สที่ปทุมอายุ สิบห้า ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร ก็พื้นเพก็เป็นมวยซ้ายแหละครับฝีมือครบเครื่องเลยนอกได้ในดีต้นๆก็มีลูกเตะขาเจาะยางต่อยหมัดฉลาดเก๋าเกมเชิงชกจุกจิกชกยากครับ แพ้เพชรเมืองทองสอพงษ์อมรครับที่เวทีมวย อ้อมน้อยครับแพ้ Facebook นวพลครูติ๊กควายงามครับที่ช่องเจ็ดสี่นะครับล่าสุดชนะนอกยกสองชาลิตสอเดชพันธ์ครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี่ครับยี่สิบหกมกราคมที่ผ่านมา คู่ชกเป็นเด่นพรเพชรเอกปัตตานีครับหรือว่าสอสันเพชรครับมวยสงขลาซ้อมไปที่สอสันเพชรนะครับอยู่กับพวกฉลามเงินฉลามทองนะอายุ สิบเก้า ปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรปล่อยๆห้าสิบห้ากิโลนะครับต่อยมวยมาประมาณสามสิบกว่าไฟต์นะครับก็ไม่เคยเห็นเลยจริงๆครับแต่ว่าตามข้อมูลก็มีแพ้เจ้าแสงศักดา บอยท่าฉางที่สุราษฎร์ครับยี่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมาเห็นว่าปล่อยๆต่อยที่ใต้นะครับก็ต้องดูว่าวันนี้หน้าเสือบรรยากาศพี่เอกปัตตานีจะค้ำจะดันได้หรือเปล่า คือคู่นี้ถ้าพูดถึงอาวุธมวยทรงมวยเนี่ยมันคู่นี้คู่นี้เราคงพูดกันไม่ออกหรอกแต่ว่าถ้าให้บอกว่าเคยเห็นเจมส์ศักดิ์เนี่ยถามว่าเก่งไหมเจมส์ศักดิ์ตัวนี้เก่งครับเป็นมวยที่ต้นจัดแต่ว่าบางครั้งบางทีชอบพลิกแพ้แพงๆราคาแพงๆอ่ะสามสิบเอ็ดก็ยังเคยพลิกมาแล้วช่วงนี้ก็ถือว่าฟอร์มก็ยังใช้ได้ล่าสุดน่าจะต่อยมวยสำรองมวยรอบปูนเสือนะที่ช่องเจ็ดชนะน็อกเจ้าชาญฤทธิ์มาก็ถือว่าฟอร์มสวยนะ ร่างกายวันนี้ก็ถือว่าต่อยเมืองกรุงสม่ำเสมอกว่าแหละคุ้นชินบรรยากาศกว่า แต่เมื่อเช้าน้ำหนักมาขาดค่อนข้างที่จะเยอะ มา หนึ่งร้อยสิบสาม ครับขาดไปหนึ่งปอนด์เหมือนกับต่อน้ำหนักให้คู่ชกเลย เด่นพรเพชรเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบสี่ ครับคู่นี้ไม่เคยเห็นเด่นพรเพชรนะไม่รู้ว่าเขาจะเอามวยซุ่มมาต่อยหรือเปล่าแต่ผมก็ยังมองไปที่เจ้าเจมส์ศักดิ์แหละคุ้นหน้าคุ้นตากันมากกว่าต้นๆก็มีลูกเตะขาเจาะยางต่อยหมัดลุ้นก่อนได้ครับแล้วก็ตีนนอกแข้งซ้ายถือว่าจัดจ้านวงในก็ดีดูเชิงชกความเป็นมวยจุกจิกชกยากครับก็ออกไปที่มวยที่เคยเห็นดีกว่าครับจะชนะเด่นพรเพชรเอกปัตตานีราคายังไม่เปิดนะครับคู่นี้ คู่ที่สองครับปราบพิภพเอราวัณครับพบกับเจ้าพรนำโชคสอภูมิพัฒน์ครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ฝ่ายแดงคือปราบพิภพเอราวัณครับหรือว่าสอนพิชัยสอศักดิ์มณีครับหายไปนานมาก สมัยก่อนเนี่ยต่อยมวยรอบปูนเสือนะรุ่นเดียวกันกับ ฉลามเสือ ช่วงปีหกสี่นู่นเลยครับมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบหายไปนานมากน่าจะประมาณโอ้หลายปีอะ สามสี่ ปีแล้วมั้ง อายุยี่สิบห้าปีครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรมวยสงขลานะครับซ้อมที่เอราวัณเป็นมวยซ้ายครับฝีมือครับมีนอกมีในครับความเป็นมวยถือว่าดีมากนะช่วงสมัยต่อยมวยรอบปูนเสือเนี่ยแรกๆเลยนะ สดมาตลอดน่าจะมาแพ้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมาแพ้นัดที่ต่อยกับเจ้าฉลามเสือแพ้ในนัดชิงชนะเลิศอ่ะเข้ามาสู่รอบชิงได้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาคือต่อยชุดนั้นก็จะมีเพชรอ่าวไทยเพชรพลังชัย พวกเอ่อ ใครอะเดโชปอบริลักษ์อยู่ชุดเดียวกันดาบดำพวกเนี้ยคือก่อนหน้าเนี่ยต่อยมวยรอบปูนเสือไม่แพ้ใครเลยนะมาแพ้เจ้าฉลามเสือแค่คนเดียวในนัดชิง ไล่มาตั้งแต่ชนะเพชรพลังชัยสอสอจิตชัยตั้งแต่ปีหกสามชนะน็อกเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงยกที่สามปีหกสามชนะเดโชปอบริลักษ์ ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีปีหกสามแล้วก็ชนะคะแนนดาบดำปตททองทวีที่ช่องเจ็ดสีปีหกสาม แล้วก็มาชนะฟ้าสยามโตราชทันยิมที่ช่องเจ็ดสีปีหกสามล่าสุดต่อยนัดชิงนะครับแพ้ฉลามเสือ นายกเอท่าสาราที่ช่องเจ็ดสีในมวยรอบปูนเสือปีหกสี่แล้วก็ล่าสุดต่อยอยู่ที่เวทีมวยลุมพินีครับห้ายกแพ้คะแนนพยัคฆ์อุดรพุ่มพันม่วงปีหกสี่ หายไปนานมากครับโอ้โหตามข้อมูลเนี่ยน้องเขาบอกว่าไม่ได้ต่อยที่ไหนเลยนะไม่รู้ว่าหายไปไหนอะโอ้ถือว่าวันนี้ต้องดูว่าร่างกายจะเป็นยังไงนะครับความเป็นมวยฝีมือไม่เป็นรองอาวุธทรงมวยเนี่ยผมมองว่าความเป็นมวยเนี่ยดีกว่าเจ้าพอนำโชคซะด้วยซ้ำพอนำโชคตัวนี้เข่าล้วนๆครับแต่ผมกลัวอย่างเดียวก็คือสภาพร่างกายแหละไม่รู้ว่าไปยังไงมายังไงแต่ว่าข้อค่ายการทำมวยเนี่ยถือว่ามาตรฐานนะซ้อมอยู่กับพวกปีใหม่เอราวัณอย่างเงี้ย คู่นี้เนี่ย ฝ่ายแดงเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยลดไป ศูนย์จุดหก น้ำเงินเนี่ยลดไปปอนด์กับจุดสี่คู่นี้อยากให้ดูเรทราคาประกอบสักนิดหนึ่งราคาถ้าขึ้นมาปราบพิภพเป็นต่อเนี่ยวันนี้ผมมองว่าน่าเล่นแต่ถ้าขึ้นมาราคาไม่ดีนะราคาเป็นรอง เป็นรองมากกว่าสามสอง ห้าสี่สามสองเนี่ยผมมองว่าเล่นไม่ได้แต่ถ้าราคายังยันหรือว่าราคาแบบ เสมอปราบพิภพหรือว่าต่อสักห้าสี่สามสอง สิบเก้าก็ได้อะผมมองว่าถ้าราคาสู้สักนิดหนึ่งแสดงว่ามาดีแน่นอนวันนี้ผมยังชอบไปที่ความเก๋านะ ความเก๋ากระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเนี่ยผมมองว่าปราบพิภพเขาดีกว่าถึงแม้จะหายไปนานก็ตามเนื้อตัวเมื่อเช้าก็ถือว่าค่อนข้างมาดีก่อนที่จะหายไปต่อยไว้ประมาณหนึ่งร้อยสิบเก้าไฟนี้ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสามก็เพิ่มขึ้นมาอีกไม่กี่ปอนด์นะก็ดูว่าร่างกายน่าจะดีแหละก็ถือว่าค่ายเขาถึงปล่อยออกมาเอราวัณก็ข้อค่ายมาตรฐานการนำมวยถือว่าไม่ดีไม่ปล่อยออกมาแน่นอนนะครับ คู่นี้ออกไปที่เจ้าปราบพิภพครับนอกดีกว่าวงในก็ต้องไปลุ้นกันทีเพราะของเดิมๆปราบพิภพตัวนี้เขาก็เข่าในเหนียวเหมือนกันวันนี้ก็อยู่ที่สภาพร่างกายไม่หมดแรงวันนี้ผมมองว่ากินปราบพิภพยากออกไปที่ปราบพิภพครับ คู่ที่สามครับคู่นี้น่าจะเป็นต่างศึกต่างสายนะแพตตี้สอพงษ์อมรจากพลังใหม่พบกับตะวันฉายวีเคเขาใหญ่ตัวนี้น่าจะย้ายมาอยู่เกียรติเพชรแล้วนะในศึกในสายเกียรติเพชรละหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับเวทน้ำหนักปล่อยๆนะเพราะว่าฝ่ายน้ำเงินมาแทนครับ แพตตี้สอพงษ์อมรเพชรสองภาคเพชรหนองจิกครับมวยจากหนองบัวซ้อมสอพงษ์อมรที่สงขลาสิบเจ็ดปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับพื้นเพก็เป็นมวย ประเภทบู๊ครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดลุ้นนับลุ้นน็อกได้ครับ ชนะแตกยกสี่เทพสุทินศักดิ์อินเตอร์ที่สงขลาเสมอฤทธิชัยพอหอมกลิ่นที่อ้อมน้อยแล้วก็ล่าสุดชนะฤทธิชัยพอหอมกลิ่นที่ช่องเจ็ดสีสิบสองมกราคมที่ผ่านมา คู่ชกตะวันฉายวีเคเขาใหญ่บูมเด็กเซียนขุนแผนน้อยไผ่เมืองอุดรเข้าเวรแทนเจ้านิเชาเอราวัณนะครับมวยอุดรซ้อมสีรักมวยไทยสิบเจ็ดปีครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าพื้นเพเนี่ยเป็นมวยขวาฝีมือนอกได้ในดีซ้ายหน้าเนี่ยโคตรจัดเลยตัวเนี้ยเก๋าเกมกระดูกมวยเนี่ยผมมองว่าตะวันฉายนี่ดีกว่าค่อนข้างเยอะนะ แพ้เฟสเอราวัณครับแพ้น็อกที่วันลุมพินีครับชนะไม้สังเงินสอยิ่งเจริญการช่างที่ช่องเจ็ด ล่าสุดเนี่ยแพ้รุ่งเหลืองเล็กนุ่มนิ่มเดียนมวยไทยที่ช่องเจ็ดครับเมื่อวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมาพลาดโดนนับแปดอย่างเดียววันนั้น คู่นี้ ฝ่ายแดงมา หนึ่งร้อยสามสิบจุดสอง น้ำเงินมา หนึ่งร้อยสามสิบจุดแปด ผมมองว่าเรทราคาเนี่ยยังไม่เปิดนะ แพตตี้เป็นมวยตัวยืนในรายการจริงครับแต่ผมมองว่าความเป็นมวยฝีมือเนี่ยยังไงก็สู้ตะวันฉายไม่ได้หรอกทรงนี้ถามว่าตะวันฉายกลัวไหมผมก็มองว่าไม่กลัวหนักหนักแรงๆเนี่ยผมก็มองว่าตะวันฉายเนี่ยผ่านมาค่อนข้างเยอะแล้วนะคู่นี้ผมชอบที่ความเก่านะกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นตะวันฉายวันนี้ดีกว่าคือเจ้าแพตตี้วันนี้ต้นๆเนี่ยหนักแรงทุกลูกจริงแต่ผมมองว่าถ้ากดไม่ลงความเป็นมวยเชิงชกฝีมือผมมองว่าวันนี้ตะวันฉายดูเก๋าเกมกว่าหน้าเสือบรรยากาศสภาพแวดล้อมก็ดีด้วยถึงแม้จะมาแทนจริงครับแต่ผมมองว่าวันนี้ดีกว่า เอาตัวรอดได้ครับจะชนะแพตตี้ซอพงอมร คู่ที่สี่คู่เอกครับคู่นี้ประตักเอกเทพภาคินพบกับยอดขุนศึกศิษย์แก้วประพลครับหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ฝ่ายแดงก็คือเจ้าประตักเอกเทพภาคินเดินชนเล็กพาราดอนยิมครับ มวยตัวนี้สงอ่าสุโขทัยนะครับซ้อมอยู่ที่ขุนผาเมืองที่เพชรบูรณ์อายุ ยี่สิบหก ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรต่อยมาหลักร้อยละพื้นเพเป็นมวยเข่ามวยขวามวยขวาที่มีลูกหนักลูกแรงนะหมัดหนักศอกคมครับ แพ้คะแนนใจเพชรศูนย์กีฬาท่าเสาที่อ้อมน้อยชนะน็อกยกสองไทยสจเพชรกุไทยที่สุราษฎร์ แพ้คะแนนยอดดีทีปตททองทวีครับที่สระแก้ว ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา คู่ชกยอดขุนศึกศิษย์แก้วประพลหรือว่าพยัคฆ์คำพันธ์มวยจากชุมพรซ้อมศิษย์แก้วประพลรุ่นน้องครับสิบหกปีหนึ่งร้อยแปดสิบสองเซนติเมตรสูงยาวกว่ากันค่อนข้างเห็นแต่ว่าจะบางหน่อยนะครับ เป็นมวยซ้ายแหละครับฝีมือเข่าวงในมีลูกขวางแต่ว่าถ้าถนนหัวจิตหัวใจเนี่ยยังเป็นรองกันอยู่พอสมควร ชนะเจนพบมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงที่หลังสิทธิ์แพ้นอกยกสองเพชรพิเชษหอจกกุสุทธิที่หลังสิทธิ์ แพ้นอกยกสี่เพชรพลังชัยพอหอมกลิ่นที่อ้อมน้อยยี่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาคู่นี้ ฝ่ายแดงมาหนึ่งร้อยสี่สิบน้ำเงินมา หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดหก ถ้าพูดถึงกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเนี่ยประตักเอกดีกว่าค่อนข้างเยอะแต่ว่า เจ้ายอดขุนศึกเนี่ยเขาจะรูปร่างช่วงชกดีสมัยก่อนต่อยอยู่ในศึกในสายของเพชรยินดีนะตัวเนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ในศึกในสายของเพชรยินดีคือรุ่นเดียวกันไม่มีตัวต่อยเพราะว่ารูปร่างช่วงชกเขาดีรูปร่างช่วงชกคือใหญ่กว่ารุ่นเดียวกันเยอะอ่ะแล้วมันต่อยกันไม่ได้พอชนะติดต่อกันมาหลายไฟพอปล่อยขึ้นมาเจอรุ่นพี่ที่กระดูกดีๆส่วนมากเข้าไปไม่ค่อยเป็นโดนหนักๆแรงๆก็มีถอดใจเหมือนกันนะวันนี้ประตักเอกถ้าต่อยถูกทรงนะเดินไต่เดินต่อยเดินอัดเลยวันนี้ผมมองว่ายอดยอดขุนพลเนี่ยไม่น่าจะอยู่ได้แต่ถ้าจะมาเล่นฝีมือติดชึ่งเนี่ยโอ้โหสามยกถ้าไม่เร่งไม่รีบทำเนี่ยสี่ห้าเนี่ยยอดขุนพลเดินขวางเดินค้ำเดินแทงเนี่ยผมบอกเลยว่าวงในนี่ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน อยู่ที่ว่าเจ้าประตักเอกจะเดินขู่รุ่นน้องหรือเปล่าถ้าเดินขู่รุ่นน้องวันนี้สนุกผมมองว่ายอดขุนพลตัวนี้ก็หัวใจก็ยังไม่ค่อยเต็มสักเท่าไหร่ ยังชอบที่รุ่นพี่ครับกระดูกการผ่านมวยดีกว่าครับวันนี้จะชนะทางด้านเจ้ายอดขุนพลสิทธิ์แก้วประพลครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปมวยชอบสามดาวแล้วก็ห้าดาวประจำรายการให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่าน สามดาวไปที่ตะวันฉาย วี เค เขาใหญ่ครับมาแทนจริงแต่ว่าความเป็นมวยดีกว่าสามยกก็อันตรายนิดนึงแต่ว่าถ้ากดไม่ลงวันนี้ผมมองว่าเชิงชกลูกจุกจิกลูกเก๋าวันนี้ผมมองว่าดีกว่าจะชนะทางด้านเจ้า แพตตี้สอพงษ์อมรครับห้าดาววันนี้ไปที่ประตักเอกเทพภาคินขอให้เดินครับวันนี้ถ้าเดินขู่ในวันนี้สนุกผมมองว่า ยอดขุนพลตัวนี้เป็นมวยรูปร่างดีแต่ว่าหัวจิตหัวใจโดนออกแรงบางครั้งบางทีมีถอดใจเหมือนกันชอบไปที่เจ้าประตักเอกเทพภาคินเป็นมวยชอบห้าดาวสรุปมวยชอบทั้งสี่คู่ในรายการคู่แรกชอบไปที่มวย เจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สครับคู่ สอง ชอบปราบพิภพเอราวัณคู่ สาม ชอบไปที่เจ้าตะวันฉายวีเคเขาใหญ่ คู่ที่ สี่ คู่เอกชอบไปที่เจ้าประตักเอกเทพพากินครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับวันนี้หวยออกด้วยนะครับขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับก็จากลากันก่อนเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ